สวัสดีค่ะ รับชมข่าวต้นชั่วโมง NBT เวลา สิบนาฬิกาค่ะ พื้นที่ภาคใต้ขณะนี้มีฝนตกชุก สร้างความชุ่มชื้นโดยทั่วไปหลังจากฝนทิ้งช่วงไปนาน ที่จังหวัดยะลาตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา ฝนได้ตกลงมาอย่างต่อเนื่อง มีปริมาณเบาบางถึงหนักมากเป็นช่วงๆ หลังจากทิ้งช่วงมาตั้งแต่เดือนมกราคมถึงวันที่ สิบสาม เมษายน ซึ่งปริมาณฝนที่ตกลงมาในครั้งนี้ ได้ช่วยให้สภาพที่แห้งแล้ง ต้นไม้แห้งตายกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง คาดว่าตลอดทั้งวันจะยังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่อง เช่นเดียวกับจังหวัดอื่นๆในภาคใต้ค่ะ ต่อที่ข่าวกีฬาค่ะ ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปารีสแซงต์แชร์กแมนมีปัญหาเรื่องนักเตะในการเปิดบ้านพบกับบาร์เซโลนาทีมนำลาลีกา คริสเตียนเบนเตเก้ ขออภัยค่ะ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ แปด ทีมนัดแรกคืนนี้เวลา หนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาที ปารีส แซงต์แชร์กแมน
À certains moments, quand on en aura la possibilité, il ne faudra pas s'en priver.
หรือเปเอสเช จ่า ฝูงลีกเอิงฝรั่งเศส จะ ต้อนรับบาร์เซโล
Comme au match aller, on a prouvé qu'on pouvait faire mal à cette équipe de Barcelone
นาทีมนำลาลี กาสเปน โลรองบ ลองโค้ชของเปเอส เชจะไม่มี
et dans d'autres preuves d'autres équipes aussi.
นักเตะสำคัญหลายคนอาทิ ดาวยิงสวีเดนสลาตัน อิบราโมวิช และมาโกเวรัตติ ที่ติดโทษห้ามแข่งขณะที่ดาวิดลุยกองหลังทีมชาติบราซิลและเตียโกมอตตากองกลางอิตาลีได้รับบาดเจ็บขณะที่บาร์เซโลนาเข้าถึงรอบ แปด ทีมรายการนี้ แปด ครั้งติดต่อกัน นัดล่าสุดโค้ชหลุยส์เอนริเก้พาทีมออกไปเสมอเซบีย่า สองต่อสอง ในเกมลีกเมื่อสุดสัปดาห์ ซึ่งนัดคืนนี้จะไม่มีดานี่อันเวส แบ็คขวาทีมชาติบราซิลติดโทษห้ามแข่ง โดยทั้งสองทีมเพิ่งพบกันในปีนี้รอบแบ่งกลุ่มรายการนี้ สอง นัด เปเอสเชชนะในบ้าน สามต่อสอง แต่บาร์เซโลนาเปิดคัมป์นูชนะ สามต่อหนึ่ง ค่ะ คริสเตียน เบนเตเก้ ดาวยิงสโมสรแอสตันวิลล่าเชื่อว่าทีมมีโอกาสเท่าๆกับลิเวอร์พูลในการแย่งกันเข้ารอบชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพ ฟุตบอล เอฟ เอ คัพ รอบรองชนะเลิศ แอสตันวิลล่าพบกับลิเวอร์พูลที่สนามเวมบลีย์คืนวันอาทิตย์นี้เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา คริสเตียน เบนเตเก้ กองหน้าดีกรีทีมชาติเบลเยียมของแอสตันวิลล่าออกมาให้สัมภาษณ์ว่าทีมขยับเข้าใกล้รอบชิงชนะเลิศ โดยนักเตะจะทุ่มเทอย่างเต็มที่ และเชื่อว่าทั้งสองทีมมีโอกาสเท่าๆกันในการผ่านเข้าสู่รอบชิงที่หนึ่ง เบนเตเก้ยังกล่าวชื่นชมผู้จัดการทีมคนใหม่ทีมเชอร์วูดว่าเป็นโค้ชที่มีฝีมือดี มีประสบการณ์คุมทีมใหญ่ในพรีเมียร์ลีกอย่างสเปอร์ มีความสามารถในการกระตุ้นลูกทีมให้เล่นโดยไม่มีความกลัวคู่ต่อสู้ และช่วยพัฒนาฟอร์มการเล่นของดาวยิงเบลเยียมรายนี้เป็นอย่างมาก โดยตั้งแต่ทีมเชอร์วูดเข้ามาคุมทีมวิลล่าในเดือนกุมภาพันธ์ เบนเตเก้ทำได้ แปด ประตูจากการลงเตะ หก นัดหลังสุดในลีกสถิติถ้วยใน เอฟ เอ คัพวิลล่าและลิเวอร์พูลคว้าแชมป์รายการนี้ได้เท่ากัน ทีมละ เจ็ด ครั้ง ลิเวอร์พูลชนะเลิศ เอฟ เอ คัพครั้งสุดท้ายในปี สองพันหก ส่วนวิลล่าได้แชมป์รายการนี้ครั้งสุดท้ายต้องย้อนไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ พบกับข่าวได้อีกครั้งเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา สวัสดีค่ะ
วันนี้ชายแดนใต้เราดีขึ้นแล้ว
ฉันเชื่อความสันติสุขเกิดได้แน่นอน
วันนี้ออกมาขายของแต่ก่อนกลัวเดี๋ยวนี้ไม่กลัวแล้ว
ดีครับไม่เครียดไม่กังวลขอบคุณเจ้าหน้าที่ครับ
วันนี้เรากล้าออกจากบ้าน
ชายแดนใต้ของเราวันนี้ดีขึ้นแล้ว